สวัสดีครับ กลับมาพบกับ foongzaan Channel กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบข้อมูลเบื้องต้นนะครับของ Mechanical Keyboard ที่น่าสนใจถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับ โดยทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดที่มี Layout ขนาด 96% มีคีย์ทั้งหมด 100 คีย์นะครับนั่นก็คือ Royal Kludge RK100 นะครับกับ keychron K4 V2 นะครับใครที่กำลังสนใจทั้ง 2 ตัวนี้อยู่นะครับไปชมกันเลยครับ เรามาพูดถึงข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้า rk100 เนี่ยมีขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงที่ 368 คูณ 120 คูณ 40 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักโดยประมาณก็คือ 950 กรัม ในส่วนของ keychron K4 V2 นะครับขนาดกว้างคูณยาวคูณสูง 376 คูณ 129 คูณ 38 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักโดยประมาณก็ 933 กรัมนะครับ ในส่วนเฟรมของ rk100 นะครับจะเป็นพลาสติกแต่ก็มีความแข็งแรงมากๆครับผมในส่วนเฟรมของ keychron นั้นจะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทาน ถ้าเปรียบเทียบจากขนาดภายนอกเนี่ย keychron จะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับแต่มีน้ำหนักที่เบากว่าประมาณ 17 กรัม ซึ่งจุดนี้ผมมองว่าไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นักนะครับ การปรับระดับนะครับ rk100 สามารถปรับระดับได้เพียงระดับเดียว แต่ keychron สามารถปรับได้ถึง 2 ระดับครับผม พูดถึงในส่วนของขนาดแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ rk100 นะครับจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 3,750 มิลลิแอมป์ และ keychron นะครับจะถูกใส่แบตเตอรี่มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับตรงนี้ keychron ให้ขนาดของแบตเตอรี่มามากกว่านิดหน่อยครับผมมาพูดถึงการเชื่อมต่อกันบ้างครับ rk100 เนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมด 3 รูปแบบนั่นก็คือ การเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth USB Type C แล้วก็ Wireless นะครับ ส่วน keychron นั้นจะสามารถเชื่อมต่อได้ 2 วิธี นั่นก็คือ Bluetooth และสาย USB นะครับ ตัวนี้จะไม่มี Wireless มาให้นะครับ และสวิตช์การปรับตั้งค่าการเชื่อมต่อนะครับของ keychron เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ พร้อมกับช่องเสียบสาย USB ในส่วนของ rk100 สวิตช์จะเปลี่ยนไปอยู่ที่ด้านล่างของคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ช่องเสียบสาย USB เนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลัง โดยจะมี USB Hub ให้อีก 2 ช่องนะครับ เพื่อเอาไว้เสียบเมาส์หรือเสียบชาร์จอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมได้ครับ คีย์บอร์ดทั้ง 2 ตัวนี้นะครับรองรับ Hot Swap นะครับทำให้สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้อย่างอิสระนั่นเองครับผม โดยสวิตช์ของทั้ง 2 ตัวที่ผมนำมาเปรียบเทียบนะครับจะเป็น Brown Switch ทั้งคู่นะครับ rk100 เนี่ยจะใช้สวิตช์ของ RK ที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ส่วน keychron เนี่ยจะใช้สวิตช์ของ Gateron นะครับ เท่าที่ผมทดสอบมานะครับ ผมรู้สึกว่า keychron เนี่ยจะใช้แรงสัมผัสน้อยกว่า คือกดแล้วปุ่มไม่ค่อยมีแรงต้านเท่าไหร่นะฮะ ส่วน rk100 เนี่ยจะมีแรงต้านหน่วงๆอยู่เล็กน้อยนะครับ ตัวสวิตช์นี้ผมก็เลยรู้สึกชอบของ rk100 มากกว่านะครับ ในด้านของการสัมผัสนะครับผม มาพูดถึงในส่วนของการรองรับระบบปฏิบัติการนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้สามารถรองรับกับระบบปฏิบัติการได้ทั้ง Windows Mac iOS และก็ Android นะครับ และการใช้งานนะครับในส่วนของ Keycap นะครับ Keychron เนี่ยเขาจะดีไซน์ปุ่มเพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อรองรับการใช้งานใน Mac นะครับทำให้เราสามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้เอง แต่ในส่วนของ rk100 เนี่ยจะไม่มีมาให้นะครับ ถ้าอยากได้ปุ่มที่รองรับการใช้งานใน Mac เนี่ยก็ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมเอาครับ ไฟ RGB ตัวไฟ RGB ของ rk100 เนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมด 18 โหมดนะครับ แต่ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมทดสอบแล้วผมสามารถใช้ได้ถึง 21 โหมดนะครับ การใช้งานก็สามารถกดปุ่มฟังก์ชันร่วมกับ Print Screen นะครับ เพื่อเปลี่ยนรูปแบบของไฟได้ แต่ในส่วนของ Keychron นะครับ มีมาให้ทั้งหมด 15 โหมดนะครับ แล้วก็สามารถปรับผ่านปุ่มหลอดไฟที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ในคีย์บอร์ดเพียงแค่ปุ่มเดียวนะครับ ทีนี้เรามาพูดเรื่องของซอฟต์แวร์การปรับแต่งกันบ้างนะครับ rk100 เนี่ยจะมีซอฟต์แวร์ปรับแต่งเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งทำให้สามารถปรับตั้งค่าสีไฟ ตั้งค่ามาโคร หรือการใช้งานปุ่มอื่นๆได้อย่างง่ายดายครับ ในส่วนของ Keychron นะครับ เขาแจ้งว่าโปรแกรมเนี่ยอยู่ระหว่างการพัฒนานะฮะ ซึ่งหากใครที่อยากปรับการใช้งานปุ่มเนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดโปรแกรมอื่นๆ ใช้แทนได้นะครับ โดยเขาจะมีทิ้งไว้นะครับ มีลิงก์ทิ้งไว้ในเว็บของ Keychron นะครับผม หลังจากที่เราเปรียบเทียบข้อมูลเบื้องต้นอื่นๆไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับราคานี้นะฮะจะเป็นราคาที่ผมอ้างอิงจากศูนย์ไทยนะครับ โดยที่คีย์บอร์ดเนี่ย rk100 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 3,590 บาทนะครับ มีให้เลือกสวิตช์นะครับได้ 3 แบบนะครับ รวมไปถึงการเลือก keycap ได้ว่าจะเป็นไทยหรืออังกฤษครับผม Keychron นะครับ K4V2 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,390 บาทนะครับ สามารถเลือกสวิตช์ได้ทั้งหมด 3 แบบเช่นกัน นั่นก็คือ Blue Switch Red Switch และ Brown Switch นะครับ ตัว Keycap ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาคีย์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยครับผมสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ระหว่าง rk100 และ keychron k4V2 นะครับ ก็สามารถเอาข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไปเปรียบเทียบพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าท่านเหมาะกับคีย์บอร์ดตัวไหนครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นของคีย์บอร์ดทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้ง Royal Kludge RK100 นะครับและ keychron K4V2 นะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่ ก็สามารถเอาข้อมูลเบื้องต้นนี้นะครับ ไปประกอบการตัดสินใจได้นะครับผม และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ